เบิ่งพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ แม่น้ำสงคราม บ้านท่าช่วงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี ฝนตกแห้งพี่น้องหมู่บ้านนี่ ตกแห้งคัก น้ำมาก เบิ่งสะดุ้งสะดุ้งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตอนนี้ อยู่ทั้งสะพาน สะพานกับพ่อมอไซค์ข้ามได้ นี่ฝั่งทางใต้ สะดุ้ง กับข้างโคกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ป่าจะบ่ค่อยถือปานใดดอกพุ่นละบัดย่ำน้ำลง ช่วงเลาะ ออกพรรษา อีกประมาณเดือนหนึ่ง ป่าเขาจะถือ บรรยากาศตอนเช้าเช้า มื้อนี้มันบ่แดดเนาะบ่มีคนมา สิดเบ็ด ทุกมื้อคนสิมา ยืนสิดเบ็ดอยู่ตรงสะพานนี่ ฟ้ากับฝนตกลิ้นคือเก่าล่ะ เมื่อคืนตกแห้งอยู่แต่ตอนนี้ลิ้น บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆ แม่น้ำสงครามไหลมาทางนั้นพุ่นล่ะพี่น้องทั้ง หนองหาน ไหลยาวมาเรื่อยๆ นี่คือ วิถีชาวบ้านนะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากิน ทำสะดุ้งใหญ่ เงียบกริบเลยมื้อนี้ บ่มีคนเลยอยู่สะดุ้ง ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ